สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมแดนนี่พิชาพัฒน์อีกครั้งในรายการภาษาอังกฤษคิดบวกนะครับภาษาอังกฤษคิดบวกก็เช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสาระความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษจากวาทะคนดังพร้อมทั้งข้อคิดจากวาทะนั้นๆซึ่งวันนี้จะเป็นวาทะของนักเขียนแล้วก็นักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลจากนวนิยายเรื่องคนนอกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดเขาผู้นี้ก็คือ Albert Camus ครับ Albert Camus เกิดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามที่เมืองมอนโดวีประเทศแอลจีเรียครับพ่อเป็นกรรมกรที่ไร่องุ่นของครอบครัวชาวฝรั่งเศสครอบครัวหนึ่ง กามูจบการศึกษาระดับมัธยมที่แอลเจียในฐานะนักเรียนทุนนะครับแล้วก็ได้ทุนเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแอลเจียเช่นกันครับผลงานของ Albert Camus ได้แก่คนนอกหรือ L'étranger ความตายอันแสนสุขหรือ La mort heureuse มนุษย์คนแรกหรือ Le premier homme มนุษย์สองหน้าหรือ La chute แล้วก็การวิบัติ La peste Albert Camus ได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์หรือนักปรัชญากลุ่ม Existentialism ซึ่งเน้นทัศนปรัชญาที่ให้ความสำคัญแก่ปัจเจกภาพมากกว่าสากลภาพครับเสรีภาพมากกว่ากฎเกณฑ์เน้นการสร้างสรรค์มากกว่าการอนุรักษ์ระเบียบแบบแผนให้คุณค่าแก่ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลแล้วก็ให้ความสำคัญแก่ความรู้เชิงอัตนัยเช่นความรู้ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ด้วยตัวเองมากกว่าความรู้เชิงปรนัยหรือความรู้ที่เกิดขึ้นจากเหตุผลแนวคิดแบบปัจเจกเน้นที่ตัวบุคคลซึ่งต้องการมีความเป็นส่วนตัวสูงมักจะทำอะไรที่อยู่นอกกรอบหรือนอกกฎเกณฑ์ของสังคมแม้ว่าจะไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับใครก็ตามแต่ว่าก็ไม่ได้แคร์สังคมก็อาจจะทำให้ถูกสังคมนั้นมองเป็นคนนอกก็ได้นะครับ Albert Camus กล่าวไว้ว่าความสุขที่แท้จริงของมนุษย์นั้นมีอยู่สี่ข้อด้วยกันนั่นก็คือข้อแรกอยู่ในที่ที่มีอากาศปลอดโปร่ง สอง พ้นจากความทะเยอทะยานข้อที่สามนะครับมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ข้อที่สี่รักใครสักคนคุณผู้ชมท่านใดจะนำไปลองใช้ดูก็ได้นะครับหากทำได้ทั้งสี่ข้อนี้น่าจะมีความสุขจริงบางทีไม่ต้องครบทั้งสี่ข้อชีวิตก็น่าจะมีความสุขแล้วครับ Albert Camus เป็นนักปรัชญาที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในปัจเจกบุคคลเขาเห็นว่าคนนั้นเท่าเทียมกันไม่จำเป็นต้องมีใครนำใครเขากล่าวไว้ว่า Don't walk behind me, I may not lead. Don't walk in front of me, I may not follow. Just walk beside me and be my friend. ตั้งใจฟังอีกครั้งนะครับ Don't walk behind me, I may not lead. Don't walk in front of me, I may not follow. Just walk beside me and be my friend. ความหมายของวาทะของกามูนี้ก็คือ อย่าเดินตามหลังฉัน ฉันไม่อาจนำคุณได้ อย่าเดินนำหน้าฉัน ฉันไม่อาจตามคุณได้ เพียงแค่เดินเคียงข้างฉัน และเป็นเพื่อนฉันก็พอครับ เรามาดูประโยคแล้วก็คำศัพท์จากวาทะของ Albert Camus กันนะครับ เริ่มจากประโยคแรก Don't walk behind me. Don't walk behind me. ประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ โดยคำว่า don't don't แปลว่าอย่า คำว่า walk walk แปลว่าเดิน ถัดไปนะครับคือคำว่า behind behind แปลว่าข้างหลัง แล้วก็ me me แปลว่า ฉัน ดังนั้น don't walk behind me don't walk behind me แปลว่า อย่าเดินตามหลังฉันครับ ทีนี้มาถึงประโยคถัดไปนะครับ I may not lead. I may not lead. May not หมายถึงไม่อาจ และ lead lead แปลว่านำทาง รวมกันแล้วเป็น I may not lead. I may not lead แปลว่า ฉันไม่อาจนำทางได้ครับ ประโยคที่ สาม นะครับ Don't walk in front of me. Don't walk in front of me. คำว่า don't แล้วก็คำว่า walk ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ส่วนคำว่า in front of in front of แปลว่า ข้างหน้า รวมกันเป็น don't walk in front of me. Don't walk in front of me หมายถึง อย่าเดินนำหน้าฉันครับ เอาละครับมาถึงประโยคที่ สาม นะครับ I may not follow. I may not follow. คำว่า follow follow แปลว่า ตามหรือว่าเดินตามนั่นเองครับ ดังนั้น I may not follow. I may not follow จึงแปลว่า ฉันไม่อาจจะตามได้ กามูบอกว่าอย่าเดินตามหลังเขา เพราะเขาไม่อาจจะนำได้ อย่าเดินนำหน้าเขา เพราะเขาไม่อาจจะตามได้ แต่สิ่งที่เขาต้องการคือ just walk beside me and be my friend. Just walk beside me and be my friend. คำว่า just just แปลว่าเพียงแต่ beside beside แปลว่า ข้างหรือข้างเคียงครับคำว่า be be ก็คือเป็น แล้วก็ friend friend แปลว่าเพื่อนครับ ดังนั้น just walk beside me and be my friend. Just walk beside me and be my friend จึงหมายถึงขอเพียงแค่เดินเคียงข้างฉัน และเป็นเพื่อนฉันก็พอครับ ครับก็ไม่มีใครที่อยากจะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ ส่วนใหญ่เราก็อยากจะมีเพื่อน แล้วก็เป็นเพื่อนที่สามารถพูดคุยปรับทุกข์กันได้เมื่อยามเราทุกข์ ไม่สบายใจหรือว่าเป็นเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนกิน หรือว่าเพื่อนเที่ยวเฮฮาเท่านั้นนะครับ แต่เป็นเพื่อนที่ไม่เคยหันหลังให้เรา ไม่ว่าในเวลานั้นเราจะทุกข์หรือสุขก็ตาม หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับ แล้วก็จดจำสาระความรู้จากวาทะของ Albert Camus ในวันนี้นะครับ พบกันใหม่คราวหน้าได้ สวัสดีครับ